ค่ะปี 2556 ที่ผ่านมานะคะ เรียกได้ว่าเป็นปีทองของภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงค่ะ ซึ่งล่าสุดนั้นค่ะก็ยังปรากฏว่ามีรายชื่อเข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งล่าสุดมากที่สุดนะคะถึง 13 สาขาค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรื่องของการเปลี่ยนกติกามาเป็นนับคะแนนจากการโหวตของคนในวงการบันเทิงในรางวัลสุพรรณหงส์ในครั้งนี้ ก็ยังส่งผลค่ะให้ภาพยนตร์รายชื่อเข้าชิงที่เข้ารอบสุดท้ายนะคะ มีความหลากหลายมากขึ้นค่ะ
คนไปไหนหมดวะ เอ๊ะทำไมตลาดมันวายเร็วจังวะ
นี่มึงยังไม่รู้จริง ๆ ใช่ไหมไอ้มากว่าอีดักมัน
หลังขึ้นแท่นเป็นหนังพันล้านที่ทำเงินสูงสุดในไทย ล่าสุดพี่มากพระโขนงได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 23 ถึง 13 สาขา ทั้งภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม ดารานำหญิงยอดเยี่ยม และผู้แสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ที่มีนักแสดงเข้าชิงในสาขานี้ถึง 3 คน พิสูจน์คุณภาพของภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากตำนานพื้นบ้านเรื่องนี้
แล้วหนูทำอะไรไม่ได้เลยเหรอคะ ปล่อยมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะ
ในปีนี้มีภาพยนตร์นอกกระแสผ่านเข้าชิงรางวัลใหญ่ของคนทำหนังไทยจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็น Mary is Happy Mary is Happy ที่เข้าชิง 10 สาขาเท่ากับตั้งวง รวมถึงสารคดีเรื่องประชาธิปไตย ที่แม้ฉายแบบจำกัดรอบแต่ก็ได้เข้าชิงใน 3 สาขา สะท้อนให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของเวทีสุพรรณหงส์หลังเปิดให้มีการตัดสินด้วยคะแนนโหวต
คือก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้เลยว่าเขาตัดสินกันยังไงใครเป็นคนตัดสินบ้างคณะกรรมการคือใครแต่อย่างน้อยตอนนี้อาจเราไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์เขาให้แบ่งกันยังไงคณะกรรมการหรือคนทางบ้านโหวตแต่ว่ามันก็เป็นการเปิดมากขึ้นนะคะให้คนภายนอกแต่จริงๆก็เป็นภายในในอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นแทนที่จะเป็นคณะกรรมการกลุ่มเดียวโดยที่เราไม่รู้ว่าเป็นใครบ้าง ค่ะ
50% รวมกันเป็น 100%ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดจากทั้งสองฝั่ง
แม้ที่ผ่านมาจะมีเสียงวิจารณ์ถึงความไม่พร้อมของกระบวนการโหวตทั้งวิธีการคัดเลือกผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนและภาพยนตร์บางเรื่องที่ตกสำรวจ
เข้ารอบแรก หรือผู้ลงคะแนนแต่ละคน
แต่ได้มีความพยายามแก้ไขก่อนปิดการลงคะแนนเมื่อวันที่ 20 มกราคม
จะมีสิทธิ์ลงคะแนนเฉพาะหลากหลายขึ้น และครอบคลุมขึ้น
โดยในปีนี้เพิ่มรางวัล Popular Vote เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมคัดเลือกภาพยนตร์และนักแสดงนำชายหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี
และให้ผู้ที่อยู่ในวงการ ภาพยนตร์
ผลการตัดสินรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์จะประกาศวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ที่โรงแรมรอยัลคลิฟบีชพัทยา